ยับแม่คือ
ก็คือเต้นให้ยับเลยนะแม่
เต้นให้ยับ
ยับแม่ยับยับแม่ยับอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือความหมายของการเต้นยับแม่ไม่ใช่ไปตีความหมายกันไปผิดไปเหมือนเพลงด่าหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ
ครับ อยากกระโดดเตะหน้า
ยับแม่
ครับ
ได้ไปปรึกษาคุณค่อมคุณนุ้ยคุณตั๊ก
คือพี่ค่อมเนี่ยจะเป็นคนให้ ให้ดีไซน์เรื่องเสื้อผ้า
เอาละครับมาแล้วนะฮะ
พี่ค่อมบอกว่าให้ใส่ พี่ค่อมเป็นคนบอกให้ใส่กางเกงใน
กระจายให้ทั่วถึง
พี่ค่อมจะให้บอกว่าต้องใส่กางเกงในสีแดงข้างในแล้วเขาเป็นเพราะพี่ค่อมเป็นคนชอบแก้ผ้าอยู่แล้ว
ครับ โอ
เขาเลยบอกว่าทีแรกผมบอกต้องใส่เสื้อไหมเขาบอกไม่ต้อง
้ ครับผม
ใส่กางเกงในตัวเดียวเลยแล้วก็ไปสะบัดเอาแล้วสะบัดใส่หน้าเด็กไปเลย
อ๋อนี่คือคำที่นครเคลียร์ประเด็นนี้
คนเดียวไม่พอใช่ไหม ต้องดึงกูเข้าไปด้วยไงฮะ
ส่วนพี่นุ้ยเนี่ย
คุณนุ้ย
พี่นุ้ยบอกว่าให้ไปอีกหลายๆโรงเรียน
อ่า
หลายๆโรงเรียนทีแรกผมจะเต้นคนเดียว
ไปตามโรงเรียน อ่า
ผมก็โทรไปหาพี่นุ้ยพี่นุ้ยบอกเฮ้ยเต้นคนเดียวมันจะได้ไงมันต้องเต้นทั้งวง
อ๋อเหรอ
พ่อเพื่อเต้นให้หมดเลยสะบัดกระโปรงอะไรเงี้ยเป็นเป็นความคิดของพี่นุ้ยครับ
สำหรับผมตั๊กบริบูรณ์นะฮะ
คน
ยังไม่ได้ถาม
คุณตั๊กคุณตั๊กนี่
ผมเองก็ได้เตือนน้องแจ๊ดแล้ว
เตือนเรื่องอะไร
ไม่ไม่ไม่เตือนครับไม่ได้ฟังเขาฟังครับฟังครับไอ้ตรง
ผมเตือนน้องแจ๊ดแล้วฮะ
คุณตั๊ก
ลานที่เป็นข่าวเนี่ย
อ่า
เป็น location ของพี่ตั๊กที่ส่งเข้ามาในโทรศัพท์ผม
โอ้โหอันนี้ขอฉีกนิดนึง
ซึ่ง
เขาเขาแล้วเขาก็ ส่งข้อความมาด้วยเฮ้ยตรงนี้พีค
จับคนเดียวเลย
เด่นๆเลย
ตรงนี้พีค
ครับผม
กล่าวก็เลยเอาเลย
ครับผม
คุณตั๊กครับ
แต่คือนี่ครับ คุณนุ้ยฮะ เป็น บุคคลที่ดันทุกอย่างให้เพลงนี้เกิดขึ้นมาผู้ชายคนนี้ครับผม
แล้วข้อมมีความคิดเห็นยังไงครับ
กูไม่รู้จักใครเลย